และที่สำคัญนอกจากมีจริงแล้วอีกอันหนึ่งสำคัญคือ โลกฝ่ายวิญญาณควบคุมโลกฝ่ายกายภาพ โลกฝ่ายวิญญาณหมายความทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในโลกฝ่ายกายภาพที่พวกเราอยู่นี้ถูกควบคุมโดยโลกที่มองไม่เห็นคือโลกฝ่ายวิญญาณทำไมเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามนุษย์ได้กระทำบาปและได้มอบสิทธิการครอบครองโลกนี้สิทธิการควบคุมโลกนี้ให้มารซาตาน ในสวนเอเดนตั้งแต่นั้นมามารซาตานก็จึงควบคุมโลกนี้เอเฟซัสบทที่2ข้อ2พูดเรื่องนี้ครับ เมื่อก่อนท่านเคยประพฤติในการบาปนั้นตามวิถีของโลกตามเจ้าแห่งย่านอากาศคือวิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายที่ไม่เชื่อ วิญญาณที่ครอบครองอยู่ในคนทั้งหลายในโลกนี้ ที่ไม่เชื่อเขาถูกครอบครองโดยเขาไม่รู้ตัวว่าวิญญาณชั่วโลกฝ่ายวิญญาณนั้นครอบครองครอบงำเขาอยู่1 ยอห์นบท5ข้อ19เรารู้ว่าเราเกิดจากพระเจ้าวรรค2และชาวโลกทั้งสิ้นอยู่ใต้อานุภาพของมารร้ายแปลว่าอะไร มารร้าย โลกฝ่ายวิญญาณครอบครองโลกนี้อยู่ชาวโลกทุกคนอยู่ใต้อานุภาพไม่ว่าเขาจะรู้ตัวหรือเขาไม่รู้ตัวก็ไม่สำคัญที่สำคัญคือ พระคัมภีร์บอกว่าคนนั้นอยู่ใต้อานุภาพของโลกฝ่ายวิญญาณ มารซาตานนั้นมีตัวตน มีสภาพบุคคลไม่เพียงเป็นคำเปรียบเทียบหรือใช้แทนคำว่าความชั่วเพราะบางคนเขาบอกว่า ศาสนาคริสต์กับศาสนาพุทธก็เหมือนกันแหละ ศาสนาพุทธเรียกความชั่ว ว่าความชั่ว ศาสนาคริสต์เรียกความชั่วว่ามารซาตาน ศาสนาพุทธเรียกว่าความดี ศาสนาคริสต์เรียกว่าพระเจ้าเพื่อจะเป็นอุปมาอุปไมยทำให้คริสเตียนนั้นเห็นภาพได้ชัดเจน พระเจ้าเป็นตัวแทนแห่งความดีงามมารซาตานเป็นตัวแทนแห่งความชั่วไม่มีพระเจ้าจริงๆที่เป็นบุคคลไม่มีมารจริงๆที่เป็นบุคคลเป็นเรื่องของ concept เป็นฝ่ายรูปนามธรรมแต่ทำให้เป็นรูปธรรมเพื่อจับต้องได้ชัดอ้าวนี่คือมองบอกว่าพระเจ้าไม่มีจริงมารซาตานไม่มีจริง เป็นเพียงที่อุปโลกขึ้นมาเพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าจะสอนเรื่องความดีและความชั่วอย่างไร ไม่ใช่อย่างนั้นเลยพระคัมภีร์เมื่อพูดถึงมาร ก็พูดถึงมารจริงๆเมื่อบอกว่ามารมาทดลองพระเยซูในมัทธิวบทที่4ข้อ1ถึง11มารมาจริงๆมารมาหาพระเยซูจริงๆพระเยซูอดอาหารจริงๆหิวจริงๆมารมาทดลองจริงๆ ไม่ใช่คิดไปเอง ไม่พระเยซู สติสัมปชัญญะครบถ้วนไม่ใช่พูดเองเออเองไม่ใช่ครั้งหนึ่งทำเสียงเป็นเสียงมารเสียงน่ากลัวทำเสียงหรือเสียงนุ่มเสียงพระเยซูเสียงหล่อไม่ใช่ อย่างนั้นมีมารมาทดลองพระเยซูจริงๆต้อง3ครั้งและถูกบันทึกไว้ในพระคัมภีร์มัทธิวบทที่4ข้อ1ถึงข้อ11 ปฐมกาลบทที่3ข้อ1ถึง6ในบรรดาสัตว์ป่าที่พระเจ้าทรงสร้างนั้นงูฉลาดกว่าหมดมันถามหญิงนั้นว่าจริงหรือที่พระเจ้าตรัสว่าอย่ากินผลไม้ใดๆจากสวนนี้เป็นงูจริงๆเป็นมารซาตานที่อยู่ในคาบงูจริงๆไม่ใช่เป็นเรื่อง ที่จะอธิบายรูปธรรมหรืออธิบายนามธรรมโดยพูดเป็นรูปธรรมเพื่อให้ว่าหญิงนั้นคิดไปเองและไม่มีงูจริงๆแต่พระเจ้าของพระเจ้าในปฐมกาลบทที่3ข้อ1ถึง6พูดถึงว่ามีงูจริงๆงูพูดได้ด้วย พี่น้องสังเกตว่าอาดัมและ เอวาไม่แปลกใจใช่ไหมครับว่างูพูดได้ เขาคิดว่าสมัยก่อนสัตว์พูดได้ แต่สัตว์พูดไม่ได้หลังจากที่มนุษย์ได้กระทำความบาปสัตว์ก็ไม่สามารถจะพูดได้ บางครั้งพระเจ้าอนุญาตให้มันพูดด้วย จำได้ไหมครับพระเจ้าอนุญาตให้มันพูดหนึ่งครั้งไอ้ได้ให้สัตว์ตัวหนึ่งพูดได้ ชื่ออะไรครับ ลา พูดได้พระเจ้าเปิดปากลาให้มันพูดได้ อัน ในตั้งแต่สร้างโลกมาเนี่ย มีความเป็นไปได้อย่างสูงว่าสัตว์นั้น จะพูดได้ และหลังจากการทำบาป สัตว์ก็พูดไม่ได้อีกต่อไป บนโลกใหม่และฟ้าสวรรค์ใหม่ ทุกอย่างในสวนเอเดนก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็จะคุยกับสัตว์รู้เรื่อง สัตว์ก็จะพูดได้เหมือนเดิมที่บนสวนเอเดน หมาของผมหลายตัวก็จะพูดได้ ตอนนี้ผมให้มันอาหารมันช้ามันก็พูดไม่ได้มันทำหน้าแปลกไม่เข้าใจ ว่าทำไมวันนี้เจ้านายเราให้อาหารช้า แต่อยู่บนสวรรค์มันจะบอกว่าจำได้ไหมตอนที่อยู่บนโลกด้วยกันน่ะ วันนั้นน่ะให้หิวจนท้องกิ่วหมดแล้ว สัตว์ พูดได้ และเราจะเจอสัตว์บนสวรรค์แน่ต้องอีกสัก4 เดือนมาสอนใหม่เรื่องสวรรค์ แต่ว่าเรื่องสวรรค์2 ชั่วโมงไม่ได้เรื่องสวรรค์ต้องขอ8 ชั่วโมง เพราะว่าเป็นการเซอร์เวย์พระคัมภีร์ทั้งหมดถึงคำพูดทุกคำที่เกี่ยวกับสวรรค์ทั้งหมดและก็อธิบายให้ฟังแล้วก็จะ เกิดความเข้าใจเรียนเรื่องสวรรค์แล้วก็ไม่อยากอยู่โลกนี้อีกต่อไปฮาเลลูยา ให้พอเราผมเทศนาบอกห้ามไปทำอะไรนะให้อยู่ต่อไปนะจนกว่าพระเยซูจะรับท่านไปห้ามไปพยายามจะบังคับให้ตัวเองไปฮาเลลูยาเพราะว่าพอเรียนรู้โลกสวรรค์แล้วไม่ค่อยอยากจะอยู่ในโลก ดาเนียลบทที่10ข้อ1ถึง13ตอนที่มารซาตานไม่ต้องอ่านก็ได้เวลาไม่พอมีเขียนไว้ตอนที่มารซาตาน เทพของเมืองเมืองหนึ่งเทพแห่งอาณาจักรเปอร์เซีย มาขัดขวาง ไม่ให้ทูตสวรรค์ เอาคำตอบคำอธิษฐานของดาเนียล มาให้ มันก็มีการมาขัดขวางจริงๆข้อ12พระเจ้าของพระเจ้าพูด ผู้พิทักษ์ราชจักรเปอร์เซียได้ขัดขวางข้าพเจ้าถึง21วันแต่มีคาเอลเจ้าผู้พิทักษ์ชั้นหัวหน้าผู้หนึ่งมาช่วยข้าพเจ้าให้ชัดเจนมีมารจริงๆมีเจ้าผู้ครองอาณาจักรเปอร์เซียมาขัดขวาง ทูตสวรรค์ที่จะนำเอาคำอธิษฐานมาให้ดาเนียลจริงๆนี่ก็เป็น 2-3 ตอนนี่อยู่บนจอนี้ทั้งมัทธิวทั้งปฐมกาลทั้งดาเนียลที่พูดถึงว่ามีโลกฝ่ายวิญญาณจริงๆนะ มีทูตสวรรค์จริงๆและมีมารซาตานจริงๆมารมาจากไหน พระคัมภีร์ได้พูดถึงว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่ง พระเจ้าสร้างโลกฟ้าสวรรค์จักรวาลและพระเจ้าสร้างทูตสวรรค์มาเป็นผู้ปฏิบัติพระเจ้า ทูตสวรรค์ ตนหนึ่งชื่อว่าลูซิเฟอร์โอรสแห่งรุ่งอรุณคำแปลของเขาเป็นทูตสวรรค์ที่สวยงามมีฤทธิ์มากเป็นทูตสวรรค์ระดับหัวหน้า เป็นทูตสวรรค์ที่อยู่ใกล้ชิดพระเจ้า วันหนึ่งอยู่ใกล้ชิดไปอยู่ใกล้ชิดมาก็ มีความคิดที่ไม่ถูกต้องเกิดความหยิ่งเกิดขึ้นอยากจะเป็นเหมือนที่พระเจ้าอิสยาห์บทที่14ข้อ12 14เจ้าลำพึงในใจของเจ้าว่าเจ้าจะข้าจะขึ้นไปยังฟ้าสวรรค์เหนือดวงดาวทั้งหลายของพระเจ้าข้าจะตั้งพระที่นั่งของข้าณที่สูงสุดนั้นข้าจะนั่งบนขุนเขาชุมนุมสถานณที่อุดรไกลข้าจะขึ้นไปเหนือความสูงของเมฆข้าจะกระทำตัวของข้าเหมือนองค์ผู้สูงสุดห้าข้าจะ ที่เจ้าทูตสวรรค์องค์นี้คิดอยากจะเป็นเหมือนพระเจ้า พระเจ้าสร้างทูตสวรรค์ให้มีอิสระในการตัดสินใจ ไม่ใช่หุ่นยนต์เพราะเดี๋ยวพี่น้องจะถามว่าทำไมพระเจ้าจึงไม่สร้างให้ทูตสวรรค์มาดีพระเจ้าสร้างทูตสวรรค์และพระเจ้าสร้างมนุษย์เหมือนกันเลยคือ ให้มีสิทธิในการตัดสินใจว่าจะเลือกทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระเจ้าหรือไม่ทำสิ่งที่ถูกต้องตามน้ำพระเจ้า ลูซิเฟอร์เลือกที่จะไม่ทำเลือกที่จะไม่อยู่นอบนอบต่อสิทธิอำนาจเป็นกบฏต่อพระเจ้าและก็พาเอาบริวารแห่งฟ้าสวรรค์ทูตสวรรค์ที่ไม่ดีทั้งหลายเศษ1/3ตกลงมาจากฟากฟ้าอยู่ในวิวรณ์บทที่12ข้อที่4หางพญานาคตวัดดวงดาวในท้องฟ้าทิ้งมาที่แผ่นดินโลกเสีย1ใน3ส่วน พระเจ้าจึงขับไล่ลูซิเฟอร์และทูตสวรรค์กลุ่มนั้นออกจากสวรรค์ ลูซิเฟอร์ก็เปลี่ยนชื่อเป็นมารซาตานทูตสวรรค์ก็เปลี่ยนเป็นผีวิญญาณชั่วเทพผู้ครองและศักดิเทพ ดังนั้นเมื่อเราพูดว่าผีหลอก ไม่ใช่ผีของคุณยายที่ตายไปแล้ว5 ปีมาหลอก ใช่ไหมครับเมื่อเราพูดว่าอุ้ยไม่อยากไม่กล้าไปงานศพเลยคนที่รู้จักกันกลัวจะมาหลอกหลอน อันนี้เป็นความเข้าใจผิด ผีหลอกคือผีที่เป็น ทูตสวรรค์ที่ตกลงมาจากสวรรค์เมื่อหลายพันปีมาแล้ว แต่คนที่ตายไปเมื่อวานนี้กลับมาไม่ได้แล้ว คนที่ตายเมื่อวานนี้กลับไปอยู่ปัจจุบันนี้ไปอยู่ประจำการอยู่ที่ดินแดนมรณา ดีหนึ่งประเภทหนึ่งไปแดนมรณา ไปไหนไม่ได้ ขึ้นออกมาหลอกลวงนั้นไม่ใช่คนนั้นถูกสวมรอยอย่าถูกหลอกเขาอยู่ตรงนั้นแล้วเขาไปไหนไม่ได้แล้วเช่นเดียวกับคนคริสเตียนที่ตายไป ก็กลับมาไม่ได้เช่นเดียวกันมีที่ที่หนึ่งที่เขาต้องไปประจำการอยู่เร่งด่วนเหมือนกัน คือที่เมืองบรมสุขเกษมแล้วก็รอวันที่พระเยซูจะกลับมาแล้วก็ฟื้นมาทั้งสองฝ่ายหนึ่งฟื้นมารับการพิพากษาตกบึงไฟนรกนิรันดรฝ่ายหนึ่งรับการ ให้รับการครอบครองโลกฟ้าสวรรค์ใหม่ร่วมกันกับพระเยซู